ห้วยขวาง เขตหนึ่งในกรุงเทพมหานครมาจากไหน ห้วยขวาง เป็นเขตหนึ่งในกรุงเทพมหานครที่เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญมากมาย ทั้งสำนักงานของเอกชนและราชการ แหล่งสายมูอย่างเทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวางรวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของคนไทยและต่างชาติ โดยเฉพาะคนจีนทำให้หลายคนขนานนามว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นไชน่าทาวน์แห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร ชื่อ ห้วยขวาง มาจากไหน เดิมเขตห้วยขวางอยู่ในพื้นที่การปกครองของเขตพญาไทมาก่อนกระทั่งปี 2516 ได้มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร โดยแบ่งให้เขตห้วยขวาง เป็นเขตการปกครองลำดับที่ 24 ของกรุงเทพมหานครประกอบด้วยพื้นที่การปกครองสองแขวงได้แก่ แขวงห้วยขวาง และแขวงบางกะปิ ต่อมาเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงพื้นที่เขตพญาไท เขตห้วยขวางเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครปี 2521 ก็ได้โอนพื้นที่แขวงดินแดงของเขตพญาไทและสามเสนนอกของเขตบางกะปิ ขึ้นกับห้วยขวางและโอนพื้นที่บางส่วนของแขวงห้วยขวางและแขวงบางกะปิ ไปรวมกับแขวงสามเสนในแขวงมักกะสันของเขตพญาไทมีผลบังคับใช้เมื่อปี 2525 ทำให้เขตห้วยขวางประกอบไปด้วยสี่แขวงได้แก่แขวงห้วยขวางแขวงบางกะปิแขวงดินแดงและแขวงสามเสนนอก จนเขตห้วยขวางเริ่มกลายมาเป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยมสูง ประชากรขยายตัวเป็นจำนวนมากทำให้มีการตั้ง เขตดินแดง ขึ้นโดยแบ่งแยกพื้นที่บางส่วนของเขตห้วยขวาง เขตพญาไทและเขตราชเทวีไปอยู่ในเขตดินแดงมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 14 มกราคม ปี 2537 ปัจจุบันเขตห้วยขวางจึงมีพื้นที่ปกครองอยู่ 3 แขวงได้แก่แขวงห้วยขวางแขวงบางกะปิและแขวงสามเสนนอก กลับมาที่คำถามว่าชื่อเขตห้วยขวางมาจากไหน เรื่องนี้สำนักงานเขตห้วยขวางกล่าวไว้ว่า ที่มาของชื่อ ห้วยขวาง มาจากในอดีตพื้นที่นี้ในฤดูฝนจะเต็มไปด้วยพื้นน้ำในลักษณะบึงและห้วยเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเป็นที่ลุ่มการเดินทางภายในพื้นที่ยังต้องการอาศัยการเดินทางด้วยเรือ ก็จะพบว่ามีห้วยน้ำขวางอยู่เสมอ จึงได้ชื่อดังกล่าวมา